สวัสดีครับ เตย YouTube พาเที่ยวชมบ่ายวันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนา สองห้าหกเจ็ด เวลานี้ก็ สิบหกจุดสิบหก น.นะฮะ พอดีมา เดินเรื่อง ต่อภาษีประจำปีรถที่วันศูนย์ One Stop Service นะครับ ที่ห้างเซ็นทรัลศาลายา ตอนนี้เขาย้ายจากชั้นสอง ขึ้นไปทำการที่ชั้นสามแล้วนะครับ ก็ เมื่อก่อนจะอยู่ตรงชั้นสองตรงหน้าลิฟต์นะฮะเลยเลยเลยหน้าลิฟต์ไปหน่อย แต่ตอนนี้เขาก็ย้ายขึ้นไปบนชั้นสามนะครับ ก็สะดวกสบายดีนะฮะ เดือนนี้ก็คือก็ต้องเตรียมประกงประกันภัยแล้วก็เช็คสภาพรถก่อนเดินทางนะฮะเพราะว่าเมษานี้ก็จะมีเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนงั้นก็ต้องดูสภาพรถให้เรียบร้อย ยังไงก็ฝาก ทุกท่านด้วยนะครับ ดูแลสภาพรถให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ แล้วก็พวกยางนะครับ อะไรต่างๆต้องให้เรียบร้อย พวกไฟ พวกแบตอะไรก็ต้องให้เรียบร้อยนะครับผม เวลาเกิดเหตุมามันก็จะไม่นี่นะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ก็คนไม่เยอะนะครับ ถ้าอยู่ละแวกนี้นะฮะ แถวศาลายามหิดล พุทธมณฑลสายสี่ สายห้า สายหก สายเจ็ดนะฮะ แถวนครชัยศรี ใกล้ๆตรงนี้ก็แวะมาได้นะครับ มาใช้บริการที่ One Stop Service ที่ห้างเซ็นทรัลศาลายาชั้นสามนะครับ ศูนย์บริการต่อภาษีเสียภาษีนะฮะชำระค่าน้ำค่าไฟ ก็มีนะฮะ แล้วก็ทำบัตรประชาชน นะฮะทำบัตรประชาชนก็มี แล้วก็เช็คเกี่ยวกับเรื่อง อ่าประกันสังคมก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็รับเรื่อง อ่าแจ้งความอะไรเขาก็มีนะครับ ลองมาใช้บริการดูนะครับ ผู้บริงานก็ขึ้นไปเห็นไปชมแล้ว ก็เรียบร้อยอากาศตอนนี้อากาศ ร้อนนะฮะ ช่วงนี้อากาศร้อน ก็มาใช้บริการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่จอดรถ ก็เดินทางออกจากห้างเซ็นทรัลศาลายา ก็จะกลับบ้านที่พักนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะโอ้สองสาวเดิน ข้ามถนนครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่า ใจร้อนนะครับ ขับรถขับอะไรก็ใจเย็นๆนะครับผม ขับรถก็อย่าใจร้อนกัน ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนมากนะครับผม ก็ตอนนี้อยู่ข้างหลังนะฮะ ข้างหลังห้างเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็จะมีที่ บริการรับจอดรถนะฮะ เยอะนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่โอ้ไม่มีที่จอด แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงปิดเทอมนะฮะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็พาบุตรหลานมาเดินห้างนะฮะ เพราะว่าอยู่บ้านก็ร้อน อยู่ที่บ้านมันอากาศมันร้อนนะฮะ ก็มาเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงที่ห้างเซ็นทรัลศาลายาก็จะมีรถเมล์นะครับเป็นรถเมล์นะฮะขสมกสาย สี่ขีดเจ็ดศูนย์ อี แล้วก็สายห้าหนึ่งห้านะฮะ รถเมล์ปรับอากาศนะฮะห้าหนึ่งห้านะฮะก็จอดอยู่ข้างๆข้างๆข้างหลังนี่ฮะเซ็นทรัลศาลายารถเมล์ผู้โดยสารก็ไม่ได้ขึ้นนานแล้วไม่รู้เขาวิ่งจากไหนไปไหนนะครับ นี่ก็คือวิ่งตรงด้านหลังอ่ามันออกตรงถนนใหญ่ก็ได้แต่ว่าผู้รายงานก็ออกตรงด้านหลังนะฮะตรงนี้ ก็ใช้เส้นทางนี้ออกนะครับ ก็ไม่ไกล ไม่ไกลจากบ้านของผู้รายงานนะครับก็ไม่ไกลเท่าไหร่ก็มาก็ถึงนะครับใกล้ๆเอง ตรงนี้ก็จะมีหมู่บ้านนะฮะพฤกษาวิว พฤกษาวิวนะฮะเป็นหมู่บ้านก็ติดกับด้านหลังของห้างเซ็นทรัลศาลายา ตรงนี้เป็นทางลัดออกมาจากซอย ปะยางละยางขายยางถ้าออกจากแถวยูเทิร์นเกือกม้าตรงขาออกแล้วก็มา ข้ามทางตรงยูเทิร์นตรงนี้ก็แล้วก็เข้าตรงก่อนถึงปั๊มบางจากก็จะมีซอยเล็กๆนะฮะวกกลับมาก็ออกมาตรงนี้ได้นะครับ ก็สภาพ อากาศ โอ้ จะเข้ามีนาเมษาโหยิ่งจะร้อนกว่านี้แล้วก็เห็นเมื่อวันสองวันดูข่าวเห็นว่ามี บางจังหวัดฝนตกกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนก็คือเป็นพายุฤดูร้อนครับก็ ดีฮะจังหวัดไหนที่มีฝนตกฮะก็ ช่วยชุ่มฉ่ำบ้างก็เป็นปกติของประเทศไทยเราอะนะอากาศแบบนี้เป็นเรื่องปกติครับผม ยังไงก็ใจเย็นๆนะครับอากาศร้อนเราก็อย่าไปร้อนตามอากาศนะครับฝากด้วยนะครับผม แถวเนี้ยเขาก็ยังทำนากันอยู่นะเห็นไหมซ้ายมือเนี่ย ก็พูดไปก็อาจจะไม่เห็นว่าผู้รายงานไม่ได้แผนกล้องไป ซ้ายมือก็ยังทำนากันอยู่นี่เขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ย แถวนี้ขวามือนี่ก็นาอยู่เนี่ยเขาก็จะจะเกี่ยวกันแล้วมั้งเนี่ยเป็นเป็นนาหวานนะเนี่ยนาหวานเห็นไหมเขาทำนากันอยู่ เสร็จแล้วเขาก็จะมีฟางเขาก็เอาฟางข้าว มาเป็นรถฮะรถมาเป็นมาบดบดออกเป็นมัดๆนะฮะเป็นฟางเป็นมัดๆฟางข้าวเนี่ยแถวเนี่ย คือในพื้นที่ของ อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเนี่ยฮะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆมันจะมีคลองมหาสวัสดิ์แล้วก็เป็นแหล่ง ทำมาหากินของพี่น้องชาวเกษตร ทำไร่ทำสวนจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแถวนี้ครับบรรยากาศก็ยังโอเคอยู่ นะครับไม่เหมือนแถวอีกฝั่งหนึ่งที่จะมีโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะก็ยังโอเคในตรงนี้เขาเขาทำนานาบัว นาบัวนี่คือเขาจะขุดเอาบัวคือเอาเอาหน่อบัวไปขายบัวก็มีหลายสีนะ คือที่เขาเอาไปขายในแบบในบ่อเป็นกระถางตั้งไว้ตรงหน้าบ้านอะไรเนี่ยบางคนเขาก็เลี้ยงบัวมันจะมีหลายสีนะครับ บัวอีกแบบหนึ่งก็คือสามารถเราเอาเอาเอาต้นมันอะไรเนี่ยเอามากินได้เอารากมันมากินได้คือไหลบัวแต่ว่าบัวอีกแบบนึงก็คือปลูกเพื่อประดับ ได้ดอกดอกก็จะมีสีแดงสีม่วง สีอะไรออก สวยนะฮะดอกเขาบัวฮะใบเขาก็ไม่ใหญ่หรอกคือปลูกใส่ในกระถางไว้อะฮะ ปลูกใส่ในในกระถางเนี่ยแล้วก็มีปลาตัวเล็กๆเอาไปเลี้ยงหน่อยก็ดูสวยนะผู้รายงานเห็นก็ดูสวยนะเขาทำฮะ ใส่นี่ก็ช้าอย่างมอไซค์ครับแคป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 นะฮะ มอไซค์แคปเราเลยงานก็ผ่าน แคปนะครับแคปเขาก็วิ่งเขาอยู่ เนี่ยครับก็มาออกตรงเนี้ยของทางด้านหลังห้างนะครับ มาโผล่ตรงเนี้ยเส้นนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นสองเลนสวนกันก็ทำมาได้โอ้เกือบจะยี่สิบปีแล้วมั้งตรงเนี้ย ประมาณสิบกว่าปีขึ้นน่ะ ก็เป็นไปสองเลนกับสองเลน ตั้งแต่โน่นละฮะเริ่มตั้งแต่หอนาฬิกาตรง เออพุทธมณฑลศาลายาแถวมอมหิดลเราอ่ะ ก็ยิงตรงไปออกโน่นเลยครับ ตรงนครชัยศรีแล้วก็ออกถนนเพชรเกษมนะฮะไปเชื่อมต่อกับทางนู้นได้นะครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นส่วนของตลาดเอื้ออาทร ครับเมื่อเช้านี้ผู้รายงานก็มาเนี่ยต่อ ตรวจสภาพตรงนี้แล้วครับ ตรงสถานตรวจสภาพรถ ดี เอส มหาสวัสดิ์นี่ฮะตรงนี้แล้วฮะมาตรวจสภาพรถยนต์ ที่นั่งเจ็ดคนก็สองร้อยบาทนะครับถ้าเป็นจักรยานยนต์ก็ ร้อย ครับผม ภาษีก็ผู้รายงานเสียปีนี้ รถ กระบะบรรทุกนะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทที่จริงมัน หนึ่งพันห้าสิบบาทมันก็จะลดลงไปเรื่อย แต่นี่มันไม่ลดเพราะว่ารถของผู้รายงานมันติดหลังคาเคลลี่บอยเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาจากน้ำหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มันฮะ แล้วก็มันคือมันเพิ่มน้ำหนักพอเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเพิ่มขึ้นมา เนี่ย ผู้รายงานเสียปกติจริงๆมันต้องเป็น หนึ่งพันห้าสิบ บาทถ้าเป็นกระบะแบบ ไม่มีหลังคา นะไม่มีหลังคาฮะอันนี้ขึ้นมาตั้ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เป็นกระบะ กระบะบรรทุกไม่มีหลังคาพอผู้รายงานไปใส่หลังคาปุ๊บมันก็เลยแบบ เสียเพิ่มขึ้นมาเพราะน้ำหนักมันเพิ่มอ่ะ ขึ้นมาอีกตั้งสามร้อยอะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเลี้ยวเข้าในส่วนของวัดสุวรรณนะครับเลี้ยวเข้าสู่วัดสุวรรณ วัดสุวรรณแล้วก็ตรงข้ามเนี่ยมันจะเป็นทางลัดเข้าหมู่บ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นทางรถไฟข้ามทางรถไฟ รถไฟนี่ก็ ลงใต้นะฮะรถไฟลงใต้นี่แหละรถไฟตรงลงใต้ ขวามือก็ไปวัดสุวรรณ ซ้ายมือเราก็วิ่งเลียบ วิ่งเลียบ สถานีรถไฟ ขวามือก็จะเลียบคลองมหาสวัสดิ์นะครับ ขับรถเส้นนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่า ไอ้มอไซค์รถช่องทางเขาแคบ ช่องทางแคบมันก็